อย่ามาโอกะ ไม่ถึง อืมนิดเดียว เดี๋ยววะ สวนเปล่า ขึ้นเนิน เอ้าติดอีกอะ เมื่อไหร่จะแก้นะ เอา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 ตอนแรกไม่เห็นนะ ไปหนึ่งแผล สวยไป ขอสักแผลขอสักแผล เจ็บไป ใครช่วยยัง เอานี่ก่อน อุ้ยติดอืม ใจร้อนนะใจร้อนนะ อ่าวันนี้ สักทีดิขอสักที ว้าวอ่ะ กลับไปดูกัน วะ โอ้ใจร้อนว่ะ ตื่นเต้นอ่ะ ทำไมทำไมทำไม ไปแล้วไปแล้ว วิ่งยาว ทำเป็นไม่เห็นเฉยๆหรอกนะ ใครอะ ไม่กดโอเคไป โอ้ใจร้อนจังวะ เวลาเล่นเนี่ยอย่าใจร้อนนะครับเนื้อใจเย็นๆนิดนึงนะ โอ้ แย่ว่ะ อันนี้ก็บอกเถอะกลัว หลอกมือ หลอกใครหลอกใครวิ่งไปเร็ววิ่งไปไหนเร็ว สวน อืมกลับมาให้ตี นี่ผมวิ่งพลาดนะแต่เขาวิ่งกลับมา ลบมาสวย แขวนตรงนี้แล้วกันมันใกล้เครื่องนั้นในเครื่องนั้นใกล้จะเสร็จละหน้าประตูอะ คุมเครื่องแป๊บหนึ่ง รูยังไม่แตกว่ะ ไป อืม เป็นหนึ่งแผลนะ โอ้มันเบิ้ลบิงทุกคน ไอทิกเกอร์มันลั่นครับ เรียบ เจออีกหนึ่ง สวนไหม โอเคเก็บฟรีนะ เห็นหัวละไป ไปก่อนทีหนึ่ง ใครช่วยมาวะ ไม่เห็นรอยเอาคนนี้ก่อน เอาสักทีสักทีเอ้ยโอ้โห พลาดกำบิงไปก่อนครับ เกือบละเกือบได้ละ ออกมือ สวนไหม ยาว ขวา อีกดิ ขออีกทีใกล้ๆอ๋อ ใจร้อนนี่ ล้มล้มล้มเหอะสวยปลายมีดพอดี ดูเครื่องก่อนนะ เจอว่ะ สองคน โอ้โหหันไม่ทันจริงๆครับ ดูเราไปอะไปไหนวะเนี่ย มีคนรอฉายไฟนะ โอ้ยเขาแบบ สวนถูกจังหวะมาก มือลั่นอะ คนนั้นยังนอนอยู่เลยอะขอแพ้หนึ่งสวย คนนั้นเป็นไงนอนอยู่ปะ คนนอนไปไหนละ คนนี้ ดีไหม อืมปัดเปียว ลุกเลยครับ โอเค ไม่รู้จะสวนหรือเปล่านะปล่อยมือก่อน เอาคนนี้นะ อืมเขาจะเอาให้เขาอยากฉายมากนะคนนั้น โอ้โห เขาฉีกยาวครับผมบิงสั้นไปนิด เหลือสามเครื่องแล้ววะ ไม่รู้จะ ฆ่าได้กี่คนนะ มา บิงน้อยไปครับ ทำไม ทีนึง อืม นิ้วเกือบหลุดจอเมื่อกี้ ขออีกที ทูแท็บเปล่า อืมสวย nice dead heart ขวาบนครับ ไปนู่นละ กำยาวๆอ่าปลายมีดพอดี เครื่องจะเสร็จหมดแล้วมั้งเนี่ย มีปะวะ เช็คดิเช็คดิ รัดกลุ่ม รัดกลุ่ม ไปไหนวะเอาดึงละ รอหนีไป เอ้ยผมหันจอไม่ได้เมื่อกี้โอ้ต่อยหันได้ก็ไม่โดนอยู่ดีว่ะ อย่าใจร้อนนะอย่าใจร้อนนะบอกตัวเองเนี่ยบอกกูเนี่ย สวน อืมเหมือนจะสวนนะแต่ไม่สวน เหลี่ยมนี่ ขอแพ้หนึ่ง อ้าว ทูแท็บ เขาตายยากสวยกันทุกคนเลยวะ อุ้ยเหลือเครื่องเดียวละ ลบ อ๋อ โอเคครับ อย่าเพิ่งปั่นเสร็จอย่าเพิ่งปั่นเสร็จ โอ้โหเครื่องห่างมาก มีสะกิดไว้อะ เอ๊ะ มาดึงละ เฮ้ยยางยางอยู่นี่ ขีดเตือนนะถ้าเขาไม่วิ่งผมไม่เห็นนะ ทีนึง เข้าไป โอ้อะดรีนาลีน ต้องกลับละ เอาคนนี้ให้ล้มครับแล้วแขวนเลย ตีล้มหรือเปล่าเนี่ย เปิดโซน ครับ สวย ต้องแขวนละ อย่าโลภครับโลภไม่ได้ละเครื่องปั่นเสร็จละ จะได้กี่คนวะเนี่ย สองรอบแล้วนะคนเนี้ยกดสวยมาก โอ้โหกดเดินไม่ได้ครับ มือหลุดนิ้วโป้งซ้ายหลุดไม่ได้กดปุ่มเดิน เอาแผลหนึ่ง ขอล้มได้ปะ นะ ขอล้มหน่อยขอตีล้มหน่อยขอแขวนหน่อยเถอะ นิดนึง อ๋อเกือบไม่โดน ตูไม่มีคนเปิด แอบไปฮิวกันละอยู่ไหนเนี่ย มีไหม หลังเนินปะวะขี้เกียจไปอ่ะโอ๊ยประตูนู้นเปิดละ อุ้มดีกว่า โอ้ย แผน ขอล้มถ้าเขาล้มคนนี้ตายครับ ตายยากไปแล้ว โอ้ย ใจร้อน เขาจะออกกันปะน่ะ รอดหนึ่งละชัวร์ๆคน เอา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 หิวประตู เฮ้ยหิวเร็วจังวะ ขอล้มเหอะ อ้ายเกือบ บินติดตัวอะไรครับเมื่อกี้ เอาฮิวแล้วประตูเอาเอาเอาขอคนหนึ่งได้ปะได้ปะได้ปะ เอา ไม่ออกใช่ไหม เฮ้ยเอาได้สามว่ะอีกคนหนึ่ง ไปคิวยัง ไปคนล้มครับทำได้ไหม อืม เซอร์ขอเล่นพลาดเองนะตอนนี้ โอเคครับน่าจะได้ อาจจะได้แค่สามนะ อย่างน้อยก็ ไม่มือเปล่าแล้ววะ โอเคครับ จี จี นะ ท่อด้วยตรงนี้ไป เจอตี้เดิมเลยทุกคน วี เอ็น นะ ขุดไป ขุดไป อืมไม่รู้ตัวนะ มาเงียบๆนะ เอาไปแผลหนึ่ง ขุดกันไหมครับ นันซี่ บ้านเล็กตรงนี้ยังไม่มีแท็บเลยผมต้องเซตแท็บนะแต่เดี๋ยวเราไฟ ชุบ ขุดไปก่อน เฮ้ยหายเอาหลง เอาอยู่นี่ เออติด เอา คนนี้มีตายากหรือเปล่าวะเกมที่แล้วมีปะ น่าจะมีนะ ไม่มีครับ ไป เขาจะฟังกันหรือเปล่าเนี่ยขูดไว้ กลางอาณาเขตเลยครับ ในไม้ขูดไป ขูดไปแมททิส กันไว้ คุมเครื่องครับ ขูดไป มาละดึกได้เปล่า ย่อวะ อ่ะสวย โซนครับ เอายังไง ล้ม ไม่ได้ว่ะไม่ทันละเอาคนที่แขวนแทนนะ เขาจะต้องเทกันอยู่เงี้ยแหละ ตัวตาตัวแทนครับ อืมวับช้าไปหน่อย ว่าแล้ว เฮ้ยได้ว่ะได้อยู่ ทีนึงมันมีการตีพลาดนะ ไม่ต้องวางครับ ดึงไหม มือลั่นนะเมื่อกี้มือลั่นโอ้ยแต่ตี สวยได้คนหนึ่งนะ โฮโลหรือเปล่า ขอแล้วขวไม่มีล้มนะ ล้มหรือเปล่า อืม เขายืนให้ตีนะจังหวะหนึ่ง ไม่ให้ฮิวจ้าขอแผลหนึ่งนะ Save the best กลับไปอุ้มครับอย่าหิวนะ อุ้ยคนนี้คนเดียวท้าสวยมาก ตั้งแต่เกมที่แล้ว อ้อมนะให้เขาไปเหยียบแทน ตีตีอืมมองไม่เห็น นี่นะครับเขาโดดช้า ขูดไป อุ้มก่อน ขูดอีก ขูด ขูดไป ที่รอยเท้า กลับก่อนนะ มาไกลเกินไปละ เขาแยกปั่นกันละ เสร็จหนึ่งอะ เฮ้ย เฮ้ยแถบเด้ง ล้มปะ ขอทีหนึ่ง ขอแค่ล้ม ขอแค่ล้ม เป้าหายหมดเลยวะเป็นเป้าหมายเรา เซเดเบสเราหายเกลี้ยงเลย ดึงไม่ได้ครับไม่ให้ดึง อืม เอา อืม ไม่เสร็จว่ะวับ สักแผลหนึ่งเพิ่งฮิวใช่ไหม เราปาดเร็วๆอีกทีหนึ่ง เอาไปอีกทีหนึ่งเรียบร้อย ใครลุกเองเปล่า แขวนเลยครับ โอเค